สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจ ford พระนคร by กุ๊กไก่นะคะ วันนี้กุ๊กไก่อยู่โชว์รูมเช่นเคยค่ะพี่ๆจ๋าวันนี้อยู่ในส่วนของ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าด้านฝ่ายขายนะคะพี่ๆจ๋าวันนี้พาพี่ๆมาชมบรรยากาศการส่งมอบรถนะคะ มีอยู่ข้างนอกสองสามคันเลย แล้วแววๆเห็นเมื่อกี้มีดาราด้วยน้องกระทิงนะคะ น้องกระทิงขุนนรงค์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวกุ๊กไก่พาพี่ๆไปชมบรรยากาศกันเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะคะ เดี๋ยวขอปรับกล้องนิดนึงอ่ะโอเค อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยวนะคะขอปรับ ไม้ทำไมมัน ไม้มันเหมือนไม่ค่อยตรง อ่ะโอเคนะคะเดี๋ยวพาพี่ๆมาชมบรรยากาศการส่งมอบรถตอนเช้าๆของโชว์รูม ford เกษตรนวมินทร์นะคะวันนี้มีส่งหลายคันเลยนะคะอาจจะเข้าไปดูใกล้ๆไม่ได้นะคะพี่ๆจ๋าบางทีรบกวนลูกค้านะคะก็จะให้ดูบรรยากาศนะคะ ด้านนอก คร่าวๆนะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะคะลูกค้ามารับรถนะคะพี่ๆจ๋าก็จะ happy จะยิ้มแย้มเซลล์ก็จะยิ้มแย้มด้วยนะคะพี่ๆจ๋าบรรยากาศแบบดีมากๆเลยนะคะวันนี้มี มีหลายคันเลยนะคะนี่แล้วหล่อทั้งนั้นเลยนะคะพี่ๆจ๋ามีหลายคันเลยที่เราจะส่งมอบกันช่วงเช้านี้นะคะคันนี้ก็กำลังอธิบายตัวรถอยู่นะคะเดี๋ยวกุ๊กไก่ให้ชมก่อนนะคะบรรยากาศตอนเช้านะคะพี่พี่จ๋าคันนี้กำลังอธิบายตัวรถอยู่นะเดี๋ยวขออนุญาต ปรับแสงนิดนึง ค่ะคันนี้กำลังอธิบายการใช้งานตัวรถอยู่นะคะแนะนำนะคะโดย product ของเรานั่นเองนะคะ product สุดหล่อของเรานะคะพี่พี่จ๋าก็กำลังแนะนำการใช้งานตัวรถนะคะ คันที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นรุ่น Raptor เอ้ยไม่ใช่ Raptor แปลงหน้า Raptor ค่ะอันนี้จะเป็นรุ่นอะไรเอ่ยเดี๋ยวขอดูแป๊บนึง นี่ใส่ล้อ Raptor ด้วยแปลงหน้า Raptor ด้วยแต่รถไม่ใช่นะคะรถจะเป็นรุ่น ตัวนี้ wrap สี wrap สีเทา Rainbow ด้วยนะคะสี คันเดิมของเขาจะเป็นสีขาวเนาะ ขอดูนิดนึงว่าคันนี้เดิมๆจะเป็นสีอะไรนะคะเอ้ยจะเป็นรุ่นอะไร บางทีเปลี่ยนหมดเลยเราก็จะไม่รู้เลยนะคะเราต้องดูข้างในอย่างเดียวเลยนะคะ ระวังประตูเลยลิ้นรถเข้า รถกำลังเข้าพื้นที่เรามีน้อย ต้องแบ่งๆกันไปนะคะพี่พี่จ๋านี่เมื่อวานไกลถูกมั้งสองตัวเจ็ดเจ็ดนะคะ เมื่อกี้เห็นน้องขุนนรงค์ไปไหนแล้วไม่รู้สงสัยมาดูรถ อ่ะอันนี้ก็กำลังอธิบายการใช้งานตัวรถอยู่นะคะคันนี้เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะพี่พี่จ๋า เอ็กซ์ แอล เอส ราคาตัวรถเขาจะอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ อืม อ่ะให้ดูด้านหน้าก่อน เห็นแวบๆเมื่อเช้าเห็นน้องขุนนรงค์ไปไหนแล้วไม่รู้สงสัยมาดูรถนะคะพี่พี่จ๋านัดกับเซลล์มาดูรถแน่เลยนะคะมาน่าจะตอนนี้น่าจะไปอยู่ข้างหลังเนาะเดี๋ยวถ้าน้องเข้ามาข้างหน้าเดี๋ยวกุ๊กไก่จะพาพี่ๆอ่า เอ่อถ่ายให้พี่ๆดูนะว่าน้องเขามาดูรถรุ่นไหนอะไรยังไงนะคะเพราะว่าสาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะพี่ๆดารามาเยอะมากนะคะมาใช้บริการเยอะมากแล้วก็มาซื้อรถที่นี่ก็เยอะมากๆเลยนะคะมีเกือบทุกเดือนเลยดาราเข้ากันมาเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ เอ็กซ์ แอล เอส ตัวเริ่มต้นของสี่ประตูนะคะเริ่มต้นสี่ประตูเนี่ย พี่ๆเห็นไหม แต่งออกมาตอนแรกนึกว่า Raptor เปลี่ยนไฟเป็นไฟ matrix ปกติรุ่นนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะจะไม่ได้ไฟ matrix นะแปลงหน้า Raptor นะคะฟอนต์ ford นะคะสี ตัวหนังสือตัวใหญ่เลยนะคะทำเป็นสีดำด้านเลยนะคะก็ มันก็จะกลมกลืนมันจะเข้ากับตัวที่เราไป wrap มานะเป็นสีเทาแลมโบนะคะคันนี้แต่งเยอะมากๆนะคะพี่ๆแต่งเยอะมากๆเลยนะคะถ้าเราดูแบบเนี้ยเอ้ย Raptor หรือเปล่านะคะแต่ไม่ใช่นะคันนี้เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะพี่ๆอันนี้ wrap นะ wrap สีสีเทาแลมโบนะคะสีเทาเนี่ยส่วนมากจะมีในรุ่นของ Raptor ถูกต้องไหมคะสีนี้จะเป็นสีของ Raptor นะคะพี่ๆแต่เราสามารถทำให้รถพี่นะคะราคาแค่ไม่ถึงล้านนะคะทำอัปเกรดได้เป็นคันล้านกว่าได้เลยพี่ๆเห็นไหมข้างหน้านี้แบบรอเราเอาการเลยนะคะตอนนี้ใช้เวลาในการ อธิบายนะคะอธิบายการใช้งานตัวรถนะคะใช้เวลานิดหนึ่งประมาณก็เกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะคะพี่ๆจ๋าก็อยู่ที่ว่าพี่ๆที่มารับรถเจ้าของรถค่ะเเข้าใจการใช้งานรวดเร็วหรือไม่นะคะ อ่ะนะคะ เมื่อกี้มันหลุดหรือยังไงไม่รู้นะพี่ๆอ่ะ นะคะอยู่ในขั้นตอนการพูดกันต่อนะพี่ๆนะอยู่ในขั้นตอนการอธิบายตัวรถนะคะอธิบายตัวรถเนี่ยบางท่านอาจจะเคยใช้รถ ford มาแล้วนะก็จะอธิบายได้เร็วนิดหนึ่งนะคะบางท่านก็เออไม่ต้องอธิบายเยอะเพราะพี่รู้แล้วนะคะแต่บางท่านนี่อาจจะ ไม่เคยรู้เกี่ยวกับรถของ ford เลยนะคะว่าเป็นยังไงต้องเชื่อมอะไรอะไรยังไงจุดไหนใช้ทำอะไรบ้างนะก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะคะพี่พี่จ๋าก็จะมีทีมงานนะคะทีมงาน product หรือว่าทีมงานน้องเซลล์ที่แบบเอ่อ มีความสามารถด้านนี้เป็นพิเศษมาช่วยอธิบายให้เนาะมาช่วยอธิบายให้นะคะวันนี้เนาะก็มีทีมงานก็อธิบายให้บางท่านก็จะเป็น product อธิบายให้โดยตรงเพราะ product เราศูนย์หนึ่งจะมี product แค่หนึ่งคนนะคะศูนย์หนึ่งจะมี product จะมี product แค่หนึ่งคนนะคะพี่พี่จ๋าก็จะช่วยอธิบายตัวรถนะคะอธิบายตัวรถให้นะคะว่าการใช้งานตัวรถแต่ละรุ่นเป็นยังไงนะคะเพราะแต่ละรุ่นจะใช้งานไม่เหมือนกันนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นเริ่มต้นของสี่ประตูแต่ แต่งออกมาเป็นตัวท็อปเลยนะคะแต่งออกมาตัวท็อปเลยปกติไฟตัวหน้าเนี่ยค่ะไฟลูกแก้วสองดวงเนี่ยไฟ matrix เนี่ย มันจะอยู่ในเฉพาะของตัวขับสี่นะคะตัวขับสี่แล้วก็ตัวขับสองตัว top top ตัวล้านกว่าใน Stormtrak เนี่ยจะได้อาจะได้ไฟ Matrix นะคะ Wildtrak ขับสี่ได้ไฟ Matrix เนาะแต่เนี่ยเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ลูกค้าขอเปลี่ยนไฟเดิมๆเป็นไฟเอ่อ Matrix อ่ะโอเคจัดให้เลยนะคะแปลงหน้า Raptor ใส่ล้อแม็กยาง Raptor ด้วยเดี๋ยวกุ๊กไก่พาไปดูนะคะ นี่นะคะตัวนี้นะคะเปลี่ยนล้อแม็กยางเดิมๆที่มาจากโรงงานเป็นขอเป็นยางอ่า บี เอฟ นะคะยาง บี เอฟ แล้วก็แม็กที่มาแบบว่าจากโรงงานเลยนะคะแม็กยางแบบว่าคือล้อตัวนี้เป็นล้อของ Raptor เลยว่างั้นเถอะนะคะเป็นล้อของ Raptor เลยนะคะแล้วก็เพิ่มเติมนะคะตัวสติกเกอร์พี่ๆเห็นไหม สติกเกอร์ด้านท้ายเนี่ยเพิ่มเติมนะคะคำว่า Raptor อันนี้ติดเพิ่มเติมได้นะสติกเกอร์ตัวนี้เราติดเพิ่มเติมได้นะคะ นะคะสติกเกอร์นี่ติดเพิ่มเติมได้แล้วก็ไฟท้ายค่ะอัปเกรดใหม่นะเป็น แอล อี ดี ด้วยนะคะพี่พี่จ๋านี่ไฟท้ายนะคะ นี่นะคะได้ไฟท้าย แอล อี ดี ด้วยนะคะแล้วก็ตัวฝาปิดท้ายก็เพิ่มคำว่า Raptor เข้าไปอีกนะคะพี่ๆเห็นไหมรอเราเอาการเลยนะคะไม่ได้แต่งอะไรเยอะแยะเลยนะคะแค่ทำข้างหน้าแปลงหน้า Raptor แล้วเปลี่ยนล้อแม็กยางนะคะพี่พี่จ๋าก็รถเราก็ดูหลีอ่ะดูดูดูมีระดับแล้วนะคะพี่พี่จ๋าอ่ะเดี๋ยวเราดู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 คันนี้บ้างเอาคันนี้รถลูกค้าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวดูคันไหนดีดูคันนี้ดีกว่านะคะเดี๋ยวเราดูคันนี้ดีกว่า คันนี้เป็นแพลทินัมนะคะติดเบรกด้วย นี่นะคะคันนี้ก็จะเป็นรถแพลทินัมนะคะสีดำเดี๋ยวกุ๊กไก่เปิดไฟก่อนนะ เปิดไฟก่อน นี่สว่างเลยนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นแพลทินัม วี หก ของเรานะคะเครื่อง สามจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ วี หก นะคะพี่ๆอันนี้จะเป็นสีดำนะสีดำก็ไม่มีค่าสีนะรถคันนี้จอดไว้สำหรับรอส่งมอบคันนี้เคลือบแก้วแล้วนะก็ อ่าไม่ไม่จับไม่ได้เนาะเคลือบแก้วแล้วเดี๋ยวมันเป็นรอยมือนะคะพี่ๆเดี๋ยวมันจะเป็นรอยนิ้วมือนะก็เคลือบแก้วแล้วก็จอดอยู่ที่เคลือบแก้วนะคะพี่ๆจ๋าคันนี้แพลทินัม วี หก นะ นี่ตัวท็อปเลยตัวพี่ของ everest เลยนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากจะได้รถครอบครัวอยากได้เครื่องใหญ่ๆเครื่องแรงๆนะคะก็ดูคันนี้ได้เลยนะคะคันนี้ราคารถอยู่ที่ สองล้านสองแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทสองสองแปดสี่นะคะพี่ๆจ๋าแต่งได้เหมือนกันหมดทุกรุ่นเลยเหมือนที่กุ๊กไก่เคยตอบคำถามพี่ๆทุกท่านที่เคยที่เคยเข้ามาในในใน inbox เนาะแล้วก็ จะถามว่าเออแต่งแบบไหนอะไรยังไงนะคะไม่ต้องห่วงเลยแนวการแต่งรถเนี่ยแต่งได้ทุกรุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็น Ranger เป็น Cab เป็น everest นะคะพี่ๆก็แต่งได้ทุกรุ่นเลยนะคะอันนี้ลูกค้าพร้อมใจกันใส่สีแดงเพื่อจะมารับรถนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะ ก็อธิบายการใช้งานนะคะการใช้งานการเชื่อมพอร์ต part แล้วนะคะพี่พี่จ๋าก็เดี๋ยวรอส่งมอบรถกันนะคะอ่ะเราดูคันนี้ก่อนดีกว่านะคะคันนี้เป็นแพลทินัมนะคะสีดำนะคะเดี๋ยวเราดูดีกว่าคันนี้ว่าเราแต่งอะไรให้บ้างนะคะอันนี้ติดให้มาจากโรงงานแล้วนะคะอักษรอะคริลิกนะคะสีโครเมียม อักษรอะคริลิกสีโครเมียมคันนี้นะคะพี่พี่จ๋านี่ติดให้จากโรงงานแล้วเนาะลูกค้าติดเพิ่มเติมนะคะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าติดเพิ่มเติมนะอันนี้จะเป็นตัวกระจังหน้าค่ะฟอนต์ ford นะคะฟอนต์ ford ตัวนี้กระจังหน้า Raptor วี หก นะคะกระจังหน้า Raptor วี หก นะคะตัวนี้ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมนะคะไฟหน้าค่ะเป็นไฟหน้า Matrix อยู่แล้วนะคะสำหรับตัวนี้ตัวท็อปของ Everest เลยนะคะไฟหน้าจะเป็นไฟหน้า Matrix แอล อี ดี ค่ะเซ็นเซอร์หน้ามีให้ถึงสี่จุดเลยนะคะตัวสเกิร์ตด้านหน้านะคะเลือกเป็นสเกิร์ตของตัว เอ เค ซี นะคะทำเป็นสีดำเงานะคะสีเดียวกับตัวรถเลยนะนี่เราใส่ครอบเข้าไปนะคะทำสีดำเงาสีเดียวกับตัวรถเลยใส่ครอบเข้าไปก็ทำให้รถเราดูแบบบึกบึนมากขึ้นนะคะพี่ๆดูเท่เลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะอ่ะต่อไปค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวล้อแม็กยางกันบ้างอ่ะเดินด้านนี้ดีกว่า ตัวล้อแม็กยางค่ะอันนี้ลูกค้าติดเบรกด้วยนะคะอ่ะ ให้ดูก่อนนะคะพี่พี่จ๋าตัวแม็กเนี่ยเป็นแม็กเอแวมไพร์ก้านวายนะคะตัวนี้ก้านวายสีดำเงาเนี่ยแม็กตัวนี้เป็นแม็กที่แบบว่า ยอดนิยมนะเป็นแม็กที่ยอดนิยมนะคะพี่พี่จ๋าแม็กก้านวายตัวนี้นะคะเป็นแม็กยอดนิยมเลยนะคะรัดด้วยยางโตโยต้านะคะซีรีส์ยาง สองเจ็ดห้าทับห้า อาร์ ยี่สิบ แม็กกับยางคู่นี้จับกันมาแบบว่าเหมาะสมมากๆเลยนะคะส่วนมากพี่ๆก็จะแต่งแบบนี้แค่นี้เลยนะคะแล้วก็บางท่านก็จะติดเบรกเหมือนคันนี้เลยนะคะติดเบรกตัวนี้เบรกขนาด ยี่สิบ แซด นะคะเป็นเบรกเป็นเบรกพานาโมล่านะเป็นงาน custom นะคะพี่ๆเป็นงาน custom นะคะอ่าเบรกเนี่ย จานเบรกเนี่ยข้างหน้าหก pot ข้างหลังสี่ pot นะคะตัวตัวคาลิปเปอร์เนี่ยพี่ๆสามารถเลือกสีได้อยากจะได้สีอะไรก็เลือกกันมาได้เลยนะคะสำหรับคันนี้เราโหลดลงนะคะก็เปลี่ยนตัว โช้คนะคะเอ้ยไม่ใช่โช้คที่ตัวนี้ตัวปีกนกนะคะเปลี่ยนปีกนกเป็นปีกนกของตัวโฟร์เบนเดอร์นะคะส่วนตัวโช้คก็เปลี่ยนด้วยนะคะเป็น โช้คนะคะของโฟร์เบนเดอร์เช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัวโช้คเนี่ยบางท่านก็จะติดตัว สองจุดห้า หรือ สองจุดศูนย์ อันนี้แล้วแต่พี่ๆได้เลยนะคะโช้คก็มีหลายแบบนะคะพี่ๆมี mono มี สองจุดห้า สองจุดศูนย์ แต่ส่วนมากถ้าติดใน Everest เนี่ยส่วนมากจะใส่เป็นแบบว่า สองจุดสองจุดห้า นะคะ สองจุดห้า โอ อี เอ็ม เนี่ยมันสามารถปรับความนุ่มนวลได้ถึง แปด ระดับมันให้ feeling ในการขับขี่ที่มันดีขึ้นสมรรถประสิทธิภาพในการขับก็จะดีขึ้นด้วยนะคะสำหรับแก้มด้านข้างนะคะสัญลักษณ์ของคำว่า วี หก ก็ติดตรงนี้นะคะพี่ๆจ๋าแพทินัมก็ติดด้านประตูฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับสองข้างเลยนะคะสำหรับ คันนี้ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะคะรถรอส่งมอบนะติดฟิล์มให้เรียบร้อยเลยเดี๋ยวกุ๊กไก่พาดูส่วนท้ายกันบ้าง นี่นะคะส่วนท้ายค่ะไฟท้ายเป็นไฟท้าย signature นะคะพี่ๆด้านหลังด้านนี้นะคะ ด้านหลังคันนี้นะคะพี่พี่จ๋า ตัวตรงนี้ สัญลักษณ์ของคำว่าแพลทินัมนะคะจะติดอยู่ตรงฝาปิดท้ายนะคะปกติถ้าเป็น everest เนี่ยก็จะติดคำว่า everest ถูกต้องไหมคะแต่คันนี้มันเป็นแพลทินัมก็เลยใช้โลโก้คำว่าแพลทินัมนะคะพี่ๆใต้โลโก้แพลทินัมก็จะมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะสำหรับคำว่า everest เราจะติดตรงนี้นะคะมันจะสลับกันถ้าเป็นรุ่นรุ่นอื่นก็จะเป็นแบบว่ารุ่นสปอร์ตก็จะติดคำว่าสปอร์ตตรงนี้ everest จะติดตรงนี้นะคะเนี่ยจะสลับไม่เหมือนใครนะคะสำหรับตัวสเกิร์ตท้ายก็เลือกเป็นสเกิร์ตของตัว เอ เค ซี เช่นเดียวกันนะคะมาพร้อมด้วยตัวท่อหลอกนะท่อสี่เหลี่ยมตรงนี้เลยนะคะท่อหลอกท่อสี่เหลี่ยมตรงนี้ท่อตรงนี้พี่ๆสามารถเลือกได้นะจะได้ท่อสี่เหลี่ยมหรือท่อแปดเหลี่ยมนะคะท่อสามารถเลือกได้เลยนะคะพี่ๆจ๋านี่นะคะอันนี้ติดเพิ่มเติมนะคะติดตั้งเพิ่มเติมตัวท่อพี่ๆเห็นไหม ท่อตัวนี้เป็นท่อเดี่ยวปลายออกคู่ ท่อเดี่ยวปลายออกคู่นะคะพี่ๆนี่ ทำไมถึงต้องติดท่อเดี่ยวปลายออกคู่นะคะตัวนี้เป็นท่อของ เจ ที ซี นะคะเป็นท่อของ เจ ซี ที รุ่น titanium นะคะพี่ๆนี่นะคะก็ให้เสียงนุ่มนวลนั่นเองนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับการติดท่อเนาะเสียงท่อมันจะนุ่มนวลนะคะก็เพิ่มแรงม้าให้ด้วยนะคะอ่ะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับรถคันนี้แต่งได้หล่อถูกใจพี่ๆไหมเห็นไหมเขาไม่ได้แต่งอะไรเยอะแยะเลยนะแต่งแบบเรียบๆหรูแต่ดูดีมากๆนี่น้องกระทิงนะคะหล่อมากๆเลยนะคะ นี่ขอถ่ายด้วยได้ไหม ขอถ่ายด้วยได้ไหมขอถ่ายด้วยค่ะ ขายหน่อย นี่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะหล่อมากเลยอะ
นี่นี่ไปอีกไหมคะก่อนจะไป
หล่อกว่าตัวจริงอีกอ่ะเอ้ย หล่อมากๆเลย เต็ง ขอบ ส่งให้พี่ไก่หน่อย
ไอดอปให้
เอ่อไก่ไก่ ford มีมีไลน์กัน
มีไลน์หนูเหรอ
พี่ไม่มีน่าจะมี
ให้หนูส่งไปไหนอ่ะ หรือว่าเพิ่มเบอร์เหรอ
ส่งมา เพิ่มเบอร์ได้ไหมหรือว่าจะส่งมาในไหน
ได้ค่ะ เพิ่มเบอร์ก็ได้
อ่า เอ่อ
เพิ่มเพิ่ม add ไลน์
add ไลน์ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เจ็ดแปดสาม
เจ็ดแปดสาม
เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์
เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์
ค่ะ
มันต้องเป็น ไอ ดี ไลน์ใช่ไหม
เอ่อมันเป็น ไอ ดี ไลน์เปล่าวะจำไม่ได้หน่อย
อันนี้
อ่ะใช่ใช่ใช่ขอบคุณมาก
ได้เดี๋ยวหนูส่งไป
โอ้ได้ตื่นเต้นได้กี่เรื่องได้ยังไงมั่งไม่รู้รูป อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
มีประมาณห้าลูก
ขอบคุณค่ะกดรัวๆเลย <laughs> หล่อมากเลยนะในทีวีดูตัวใหญ่เนอะตัวจริงเล็กๆสูงและผอมหน้าเล็กนิดเดียวเอง
เขาจะว่ามายืนข้างโอ้ตัวเล็ก
เขาเขามาทำอะไรอะ เอารถมา
เขามาเอารถมาเช็คค่ะ
อ๋อ อืม นะคะก็ เจอ เจอคนที่ใช่ <laughs> เจอดาราที่ใช่แบบหล่อมากนะคะอ่ะนี่คือถ่ายรูปบรรยากาศการรับรถนะคะพี่พี่จ๋าบรรยากาศในการรับรถตอนเช้านี้ของโชว์รูม ford เกษตรนวมินทร์นะคะก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆก็จะคึกคืนนิดนึงแล้วเดี๋ยวกุ๊กไก่จะไปถ่ายรูปกับยินดีกับพี่ๆนะคะเจ้าของรถด้วยนะคะเดี๋ยวเราตั้งกล้องกันไว้ก่อนนะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องไว้ก่อนนะคะพี่ๆเดี๋ยวปรับนิดนึง
เบอร์โทรแล้วก็อีเมลนะคะ แล้วนี้คือห้าดาวนะพี่
นี่
แล้วก็กดส่ง
ก็จะถ่ายรูปก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆบรรยากาศการส่งมอบรถตอนเช้านะคะ นี่ตัวเล็กน่ารักมากเลย <laughs> อ่ารถคันนี้ เมื่อกี้คุณกระทิงก็เอารถมา มามาเช็คระยะ หล่อมากเลยได้ถ่ายรูปกับเขาด้วย <laughs> ตอนแรกนึกว่ามาดูรถนะคะพี่ๆแต่ไม่ใช่นะก็เอารถมาเช็คระยะนะคะ ตอนนี้ก็กลับบ้านแล้วมากับคุณแม่นะคะ ตัวจริงหล่อมากๆในทีวีดูมันตัวใหญ่นะคะแต่จริงๆแล้วไม่ใหญ่เลยนะคะผอมสูงมากเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราก็ดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะพี่ๆดูบรรยากาศการอ่าส่งมอบรถนะคะดูบรรยากาศในการส่งมอบรถนะ นี่วันนี้มีส่งมอบรถหลายคันอยู่นะคะพี่ๆแต่กุ๊กไก่คันคันนี้แล้วก็อีกคันนึงน่าจะไปแล้วเมื่อกี้นะคะ คันนึงไปแล้ว คันนี้ไปแล้วเหรอ everest
นี่ไงลูกค้าขยับเลิก
อ๋อขยับเอาเลิกใช่ไหมคะเดี๋ยวต้องถ่ายรูปตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ ผมเหลือเชื่อมเชื่อม
ยังไม่เสร็จใช่ไหมคะอืม
ตอนแรกว่าจะต่ออย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
อืมไปได้ไหมนะ
โอ้
ถ่าย
ต้นเดือนก็ยุ่งละ
เอ่อต้นเดือนก็จะยุ่งนิดหนึ่งนะคะพี่ๆบรรยากาศเช้าๆเนี่ย ตอนนี้ตอนนี้มันเหมือนไม่เยอะนะพี่ๆมันทยอยไปทีละ ทยอยไปทีละคันทีละคันนะคะนี่ เดี๋ยวก็มาอีกนะคะ เดี๋ยวอีกคันหนึ่งขยับเอาเลิกเมื่อกี้นะคะคันสีขาวขยับเอาเลิกเดี๋ยวก็ยังไม่ได้ถ่ายรูปตอนส่งมอบนะคะเดี๋ยวก็จะมีการถ่ายรูปส่งมอบนะคะพี่ๆ เหงื่อไหลแล้วตอนนี้ นี่คันนี้ก็ รอคิวนะคะรอคิวถ่ายรูปนะคะพี่ๆขยับเอาเลิกเฉยๆเดี๋ยว จะพาพี่ๆดูบรรยากาศในการถ่ายรูปส่งมอบกันนะว่ามันคึกคืนขนาดไหนนะ
เดี๋ยวบอกถามไม่ยอมถามเมื่อก่อนเดี๋ยวลูกค้าว่าต่อกันจะได้ขับเข้าทีเดียว
รถรถเข้าได้ไหมล่ะขยับหน่อยไหม รถรถก็จะเข้าได้ไหม ให้น้องขยับชิดหน่อย รถ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิขยับ
ขยับ
ที่มันแคบนิดนึงนะเพราะว่ารถเวลาส่งมอบทีหลายๆคันเนี่ยแบบว่ามันพื้นที่มันจะจำกัดนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะพี่เดี๋ยวได้ครับ
<laughs> พื้นที่มันจำกัดนิดนึง <laughs> นะคะก็คันหนึ่งก็จะเข้าคันหนึ่งก็จะออกก็เดี๋ยวเราก็ดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะพี่ๆนะ ได้ไหม เข้าได้ไหม ให้บัสขยับ คุณลุงอะออกไปก่อนเออ เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปยินดีกับอ่ะพี่ๆเจ้าของรถนะคะ ตอนนี้บรรยากาศกำลัง คึกคืนเลยแต่จะบอกว่าร้อน ร้อนมากๆตอนนี้นะคะร้อนมากๆเลยนะคะนี่นะคะบรรยากาศตอนนี้เลยถ่ายรูปสวยมากๆเลยนะคะพี่ๆเห็นไหม นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปวางกล้องแล้วก็จะถ่ายรูปกับลูกค้า เดี๋ยวขอขยับเอาในที่ร่มก่อน นี่นะคะก็ตัวเล็กกำลังยิ้มยิ้มใหญ่เลยยิ้ม ดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะพี่ๆก็ นี่ เช้าๆเนี่ยบรรยากาศจะดีมากๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ เดี๋ยวคันนี้เสร็จก็จะเป็นคันนี้ต่อเลยนะคะก็มีคันนี้ต่ออีกคันหนึ่งนะคะพี่ๆจ๋าคันนี้จะเป็น Everest Titanium นะคะอันนี้จะเป็นตัวขับสี่ titanium ขับสี่นะอ่ะเดี๋ยวขอเข้าไปถ่ายรูปกับลูกค้าก่อน ขอเข้าไปถ่ายรูปกับลูกค้าก่อน วางได้ไหมเนี่ย วางไม่ได้วางตรงนี้ได้ไหม
ให้หนูถือให้
พี่ไลฟ์สดอยู่ ไม่เป็นไร
ได้ได้ได้ หนูถือให้เอาไหมอ๋อได้อยู่
เดี๋ยวพี่จะวิ่งอ่าไม่เป็นไรได้อยู่เนาะ เขากำลังถ่ายรูป <laughs>
อันเนี้ย
เดี๋ยวรอคิวรอคิวถ่ายรูปนะพี่พี่ ขอถ่ายด้วย ต่อตรงไหนดี ขอถ่ายด้วยค่ะยินดีกับรถใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบายแล้วเหรอขอถ่ายรูปด้วย
เอาถ่ายรูปอ่ะมองพี่มดมองพี่มด
ขอบคุณนะคะ เรียบร้อยนะคะพี่พี่จ๋าก็เก็บบรรยากาศ เอาสวัสดีค่ะ เก็บบรรยากาศในการส่งมอบรถเช้าๆนะคะพี่ๆดูวุ่นวายนิดนึงนะก็เซลล์จะเยอะนิดนึงนะคะตอนเช้าเนาะบางวันหนักกว่านี้ <laughs> บางวันเยอะกว่านี้นะวันนี้ก็เบาๆนะคะแค่เบาๆเองนะคะพี่ๆเห็นไหมเก็บภาพทุกช็อตเลยนะคะถ้าพี่ๆมาออกรถที่นี่นะคะบรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะคะแต่ถ้าบางท่านก็แบบว่า บางท่านก็จะแบบว่าเออ จะให้ไปส่งมอบที่บ้านนะส่งมอบที่บ้านเราก็จะเก็บภาพบรรยากาศแบบนี้เหมือนกันนะคะระหว่างรอส่งมอบรถคันอื่นนะคะก็เดี๋ยวเราดูคันนี้กันก่อนดีกว่า สำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Everest Everest อะไรเอ่ย Everest Titanium ขับสี่นะคะคันนี้จะเป็นขับสี่นะสีขาวมุกก็มีเพิ่มค่าสีอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะราคาของตัว titanium เนี่ย ราคาตัวรถนะคะ หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะบวกอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะไม่รวมชุดแต่งนะชุดแต่งบางชิ้นเราก็แถมให้นะคะพี่ๆ ชุดแต่งเนี่ยคุยกันได้เลยนะคะอยากจะแต่งแบบไหนอะไรยังไงแถมฟรีไม่แถมฟรีอันนี้คือต้องคุยกันเองนะคะพี่ๆต้องคุยกันเองเลยนะคะคุยกันเองเลยนะคะสำหรับตัวชุดแต่งนะคะพี่ๆจ๋าก็มีบางท่านก็แถมฟรีนะคะของกุ๊กไก่ก็แถมฟรีรอบคันเลยนะคะยกเว้นพี่ๆติดเบรกเนี่ยแถมไม่ได้นะ ถ้าติดตัวเบรกเนี่ยแถมไม่ได้นะเพราะเบรกเนี่ยเกือบสองแสนนะคะพี่ๆแถมไม่ได้เลยนะคะไม่มีงบถึงขนาดนั้นนะเราไม่มีงบถึง ชุดแต่งถึงเบรกนะคะพี่ๆแต่ถ้าตัวกระจังหน้าตัววิกเตอร์สเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังอะไรพวกนี้เรามีให้อยู่แล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะของชุดแต่งแบบนี้นะคะสำหรับคันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะตัวกระจังหน้าเลือกเป็นกระจังหน้าของตัววิกเตอร์นะคะมาพร้อมด้วยตัวม้ามัดแตงสีเงินตัวเล็กๆแบบนี้เลยนะคะตัวม้าเนี่ยพี่ๆจ๋าสามารถเลือกได้นะใครอยากได้ม้าทองหรือว่าม้าเงินนะคะเลือกได้เลยนะคะไซส์ม้าก็เลือกได้นะคะส่วนไฟ mini light ตรงนี้นะก็เลือกเป็นแสงสีขาวหรือแสงสีส้มได้เลยนะคะพี่ๆสามารถเลือกได้เลยนะคะแสงสีขาวหรือแสงสีส้มนะคะอันนี้ product เรายังอยู่ในรถกับลูกค้านะคะ product เรายังอยู่ในรถกับลูกค้าเพราะว่าเมื่อกี้ขยับเอาฤกษ์เฉยๆนะขยับเอาฤกษ์เฉยๆนะคะตอนนี้ก็กำลังแบบว่าอธิบายยังไม่ครบนะคะก็อธิบายให้ครบเลยนะเสร็จแล้วลูกค้าก็จะได้กลับบ้านแบบว่าเออฉันรู้เรื่องแล้วอะไรเงี้ยนะคะพี่ตัวไหนใช้งานยังไงอะไรแบบนี้นะเราสามารถเอ่อ อะไรนะเราสามารถทำเองได้นะคะแต่ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็สอบถามเซลล์นะน้องเซลล์ที่ขายไปได้หรือว่าสอบถาม product โดยตรงได้เลยนะคะโทรเข้ามาที่ศูนย์เกษตรนวมินทร์ได้เลยนะคะพี่พี่จ๋านะคะอ่ะคันนี้ไฟหน้าเขาได้ไฟหน้าเมทริกนะคะพี่พี่เห็นไหมไฟหน้าเขานะคะตรงคันนี้ลมไอ้นี่ด้วย wrap สีไฟด้วยนะคะเป็นสีออกชาๆนิดหนึ่งนะครอบไฟหน้าให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับตัว จุดเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้สี่จุดนะคะสำหรับรุ่นนี้นะเซ็นเซอร์เนี่ยไม่ว่าเราจะแต่งครอบไฟเราจะแต่งก็ไม่ใช่ครอบไฟดีเราจะแต่งแบบว่าเปลี่ยนตัวสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังตัวเซ็นเซอร์ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะไม่ว่าจะเป็น ตัว Ranger หรือว่าตัว Everest นะคะเซ็นเซอร์จะไม่เกี่ยวนะเราจะเว้นตรงจุดเซ็น อีกรอบหนึ่งนะเหมือนเหมือนมันหลุดเลยนะคะ นะคะตัวชุดแต่งเนี่ยเราก็จะเว้นจุดเซ็นเซอร์อยู่แล้วนะคะพี่พี่จ๋าซึ่งเซ็นเซอร์ตัวนี้มันก็จะใช้งานได้ดีมากๆเลยนะคะพี่ๆมันก็ช่วยเตือนนะเวลาเราขับรถนะบางทีเรามองไม่เห็นเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังนะมันก็จะช่วยดังปิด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 อ่ะนะคะเหมือนรถไก่นะคะก็รถเก๋งก็มีเหมือนกันนะ รถเก๋งก็มีเหมือนกันเวลาจะถอยชนอะไรก็ปิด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 นะคะอ่ะตอนนี้ก็ถ่ายรูปรวมกลุ่มก่อนนี่ถ่ายรูปรับรถนะคะพี่ปิยารวมหมดเลยนะมากี่คนถ่ายรูปรวมเลยเพราะว่า รถคันหนึ่งนานกว่าจะได้ซื้ออีกนะสิบปีเจ็ดปีสิบปีนะคะถ่ายรูปรวมกับน้องเซลล์ด้วยนะคะพี่ๆอ่ะให้ดู นี่นะคะ เดี๋ยวจะจัดท่าให้ยืนว่ายืนท่าไหนถึงจะ ถ่ายรูปออกมาสวยนะคะพี่ๆนี่นะคะเราไม่ได้ถ่ายกันทุกวันนะนานๆเราจะซื้อรถเราต้องถ่ายเยอะๆถ่ายเก็บไว้เยอะๆเลยนะคะ ถ่ายเก็บไว้เยอะๆเลยนะนี่ ก็จะประมาณนี้นะคะก็ มองกล้องอย่างเดียวเลยตอนนี้ลูกค้ายิ้มอย่างเดียวยืนยิ้มสวยๆเลยนะคะวันรับรถเนี่ยเรายิ้มสวยๆอย่างเดียวเลยนะคะพี่ๆเห็นไหมรอยยิ้มของลูกค้าเซลล์ก็มีความสุขนะนี่ แม่บังไม่ใช่บังเราเราไลฟ์สดไม่เป็นไรบังคนอื่น <laughs> นะนี่ นะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆเห็นไหมนี่ลูกค้ายิ้มแบบมีความสุขมากๆเลยนะคะพี่ๆจ๋านะคะอ่ะคันนี้จะต่อคันนู้นน่าจะเสร็จแล้วนะเอาคันนี้บ้างนะคะคันนี้ก็เดี๋ยวเป็นรายต่อไปที่จะต้องไปอยู่ไปจอดที่ตรงนั้นนะไปจอดที่ตรงนั้นแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปนะคะเราก็มีหน้าที่วิ่งไปถ่ายรูปกับ ลูกค้าเพื่อนนะคะเวลาเราส่งมอบเพื่อนก็จะวิ่งมาถ่ายรูปกับลูกค้าเราเหมือนกันนะคะพี่ๆจ๋าทุกคนเลยนะคะก็จะทำกันประมาณนี้นะคะพี่ๆอ่ะ รถก็เยอะนิดนึงนะคะตอนนี้รถสไลด์ก็มารับรถนะ รถสไลด์ก็มารับรถนะคะมีทุกวันเลยสไลด์วันไม่รู้สักกี่รอบนะคะพี่ๆแล้วก็ รถที่จะปล่อยก็มีทุกวันนะคะของโชว์รูม ford เกษตรนวมินทร์นะคะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวกุ๊กไก่ขอจบการไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะทำคลิปบ้างนะ เป็นยังไงบ้างพี่ๆจ๋าในบรรยากาศการ ส่งมอบรถของโชว์รูม ford เกษตรนวมินทร์นะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะนี่รถสไลด์ก็มารับรถทุกวันเลยคันไหนที่แต่งใส่ติดบงติดเบรกนะเขาจะสไลด์ไปกลับให้เราเลยนะคะบรรยากาศดีมากๆเลยเดี๋ยวกุ๊กไก่ขออนุญาตจบไลฟ์เพียงแค่นี้ก่อนนะคะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวบ่ายๆหรือว่าเย็นๆอาจจะไลฟ์สดให้พี่ๆชมบรรยากาศอีกรอบหนึ่งนะคะบรรยากาศของเรามีทุกวันนะคะพี่ๆจ๋าวันนี้ขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย